แซ่บครับ
ตัดผมมาใหม่ร้อนเนาะ
อืมบะปันก็เผ็ดแซ่บนะครับ แซ่บอีหลีครับ
หอนครับ
ฮ้อนเบาๆ
หอนครับ
สุดไปใส่เบ็ดมาเมื่อคืนนี่ บ่ได้เบ็ดครับ ป้าบ่ได้ท่านได้หมูแทนท่านยามเช้าโอ้ย เบาปันนี่เก่าอีหลีครับ อย่าว่าหมูมีแดงถึกหมากัดตายเด้ <laughs> บ่าวปันไปตลาดมาครับตื่นแต่ตีสี่ไปตลาดว่าซั่น
แดงๆช้ำๆ กินได้ปะเนี่ย
กินได้นี่แหละมันแซ่บนี่แหละ ซ้ำนี่แหละพอดี
ตอนนี้มันจะแซ่บครับ มันมัน
จุทีละเบ้า
จุขออนุญาตจิ้มเด้อพี่น้อง
อ้าว
อืม
ใส่เบ็ดกบกับบ่มานเบาปันว่ะ นี่นะครับสูตรการ เฮ็ดน้ำตกนะครับ
โอ้ตอนแรกครับ
ใส่ยังครับเบาปัน
พริกป่นครับ
พริกป่นนะครับลงไป
แล้วแต่มักครับ มักติดหลายก็ใส่หลายครับ
แล้วพริกนี่เผ็ดครับพริกสวนมีแดงนี่เผ็ด
ครับ ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว
เบิดเลย
ข้าวคั่วเบิดพอดี
เบิดแล้ว ต่อไปก็ บีบมะนาวครับ
อืม น้ำดีออกนาว
ลาย แกนมันยังใส่ได้ครับน้ำลายเงี้ย
อย่าถิ่มแม่นบ่
นี่ครับ
บักนาวมันแซ่บอยู่น้ำแกนครับ โอ้บักนาวมีแดงเราดีว่ะบ่มีเม็ดว่ะ ใส่บักนาวแล้วน้ำปลาครับ
ครับโจะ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  ผงนัวครับ
ใส่นิดนึงครับ
นิดเดียว
อีกอีกอีก
เนี่ย ตัดรสด้วยน้ำตาลครับ ต้องตัดครับ ใส่มันจะเข้มโดดเปรี้ยวโดดครับใส่น้อยๆพอ ไปกับขั้นตอนการซอยครับ ซอยใส่ลาบครับ ซอยประมาณนี้ สี่
หากมันจะถิ่มนะครับผักชี
นะครับเอาไว้เฮ็ดเมนูอื่น เฮ็ดจั่งใด
ต้มยำก็ได้ เอาไปปลูกก็ดี
ปลูกขึ้นบ่
ปลูกบ่ขึ้น
ขึ้นบ่ครับ
ต่อด้วยยังครับ
หอมครับต้นหอม ผักผักเน้นๆครับ
บ่าวปันเน้นผักครับ อืม บ่าวปันซอยเร็วแฮงครับ แสดงว่าคุณเป็นคนชอบซอยใช่ไหม
ใช่ครับต่อไปครับ หอมแขกครับ
เป็นหยังคือเอิ้นหอมแขกนี่
มันใหญ่
แขกเอามาขายได้ยังไง
มันใหญ่ครับ
อ๋อ ขาด
คันหอมไทยนี่สิน้อยๆครับ
ขาดบ่ได้บ่เมนูเมนูนี้ต้องมีหอมแขกกันบ่
นะครับ
เพื่ออิหยังครับ
ความหอมครับหอมหวาน
หอมหวานรับประทานง่ายคือบ่ใส่หอมหัวใหญ่
อืม กินคนละแบบครับ
อืม หอมหน่อยหอมแขกเครื่องหัว พอ
คนครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับหรือว่าคนนะครับ
ตอน <laughs> ตอนตำนี่เนี่ยพ่อเฒ่ากินไม่ได้นะครับ เฮ็ดตอน
บ่าวปันเพิ่นเลือก โตบ่หยาบมากครับ
สีสันเป็นยังไงครับ
สีสันสวยกว่าแบบ ในร้านนะครับ ร้านน้ำตกเลยครับ แต่บางคนมีหลายวิธีเด้พอคนหนึ่งสีเดียวบางคนเพิ่นสิเอาไปขั่วเลยครับหยอดน้ำหน่อยนึงเอาไปขั่วแต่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 ว่าบ่าวปันเนี่ยบ่ต้องขั่วครับ
ครับ
เสียบเลย
แซ่บเลยกินเลย โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับ
หายบปุซิมครับ